เมนูที่เราจะทำในวันนี้นะทุกคนนะต้องบอกเลยว่ามันแซ่บมันแซ่บเฮียเลยจะทำตำซั่วหน่อไม้ปูไข่ทะเลดองเสียงปรบมือ
จะบอกว่าทุกครั้งที่เราดองน้ำปลาเราใช้น้ำปลาไม่เหมือนกันนะคะ
ทุกคนอุ้ยจะร้องไห้จริงเหรอมะน้ำตาจะไหลจริงนะเนี่ย
บีบีโอป้าก่อนลูก
สาเหตุที่เฮียต้องปิดอย่างนี้ไว้ทุกคนคือไม่อยากให้ทุกคนตกใจฮะพูดแล้วจะร้องไห้คือเมื่อวานเนี้ยแม่บุ๊กสั่งให้เฮียเนี่ยขึ้นไปตัดต้นไม้
ทางาน
อ๋อวานให้เฮียขึ้นไปตัดต้นไม้หน้าบ้านก็ขึ้นไปตัดทุกคนเสร็จแล้วก็หล่นลง <laughs> ฟุ่งเข้าไปในกอต้นไม้ทุกคนแล้วหน้าเฮียก็เป็นแบบนี้ทุกคนจะตกใจนะทุกคนจะตกใจนะ โอ้โหแค่นี้ยังไม่พอทุกคน นี่ตอนแรกเฮียว่าเฮียจะพักว่าจะพักไม่ถ่ายงานรอจนกว่าหน้าจะหายแต่แม่บุ๊กก็ให้กำลังใจแบบว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็แต่งหน้าเอาก็ได้
วันนี้เรามาทำคลิปแต่งหน้ากันเลยค่ะทุกคน
คือตอนหล่นลงไปนี่คือไม่เจ็บอะไรเลยนะแต่พอเห็นกระจกปุ๊บเท่านั้นแหละน้ำตาไหลเลยทุกคนดูดิ โอ้โหอันนี้คือคงไปเกี่ยวอะไรสักอย่างหนึ่งอะไอ้ฝั่งนี้ยังไม่เท่าไหร่นะทุกคน โอเค เสียงปรบมือให้แม่บุ๊กนะครับดีขึ้นแล้วนะฮะกลับมาเป็นเหมือนเดิมโอ้โหทุกคน
หน้าบากมามาก็รักหน้าบากมามาก็รัก
ทุกคน โอเคจบ อืม มาถึงเมนูที่เราจะทำในวันนี้นะทุกคนนะต้องบอกเลยว่าแซ่บอีกแล้วเอาใจคนชอบของดองอีกแล้วพักนี้เราทำของดองบ่อยเพราะว่ามันแซ่บมันแซ่บเพื่อนๆก็แนะนำของดองมาเยอะนะทุกคนทั้งกุ้งดองปูไข่ดองมีหลายอย่างมากมายนะทุกคนแต่สิ่งที่เพื่อนๆแนะนำมาเยอะที่สุดคือทะเลดองแต่วันนี้เฮียว่าของดองมันต้องกินของแซ่บๆต้องกินกับส้มตำเฮียเลยจะทำตำซั่วหน่อไม้ปูไข่ทะเลดองเสียงปรบมือ แล้วหมากินอะไรคะ
ตำซั่วหน่อไม้
ไม่ตอนนี้หมากินอะไรอยู่
ขาเห็ดทุกคนอร่อยมากใครกินเจบ้างคะ
อ๋อช่วงนี้มันกินเจเหรอ
ใช่แต่มาม่าไม่ได้กินเจนะแต่มาชอบกิน
อืมเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้รูปร่างหน้าตาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หน้าไดโนเสาร์แล้วล่าสุดทุกคน
บีบีไปแทงไดโนเสาร์เหรอพังเลยอุ้ยไดโนเสาร์ท้องแตกลูก
เหมือนตอนนี้ทุกคนเขากำลังอยู่ในวัยที่แบบจะเรียนรู้อยากสำรวจอยากทุกอย่างเราก็ไม่ห้ามนะคะแต่ว่าก็คือให้อยู่ในขอบเขตนะแต่ว่าก็คือปล่อยเขา
อืม ใช่ ปล่อยเขาก็พังก็พังเรียบร้อยแล้วทุกคนนะไดโนเสาร์เรียบร้อยแล้วท้องแตกเลยทำยังไงอะ
อืม
สงสารไหม
ใส่ค่ะไดโน้เสาร์
โอ ยไดโนเสาร์เจ็บอะลูกวัตถุดิบมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูก่อนแล้วกันนะครับไปชู มาวันนี้สถานที่แปลกนิดนึงเปลี่ยนที่ทำนิดนึงทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำอะไรก่อนครับวันนี้
ทำน้ำปลาดองค่ะจะบอกว่าทุกครั้งที่เราดองน้ำปลาเราใช้น้ำปลาไม่เหมือนกันนะคะ
วันนี้เราใช้อะไรคะ
วันนี้ใช้เป็นหัวน้ำปลาค่ะ
หัวน้ำปลาเป่าฮื้ออย่างแรกก็ใส่น้ำปลาไปก่อนเลยฮะอันนี้คือน้ำปลาเป่าฮื้อขวดหนึ่งเลยนะ
ใช่ใช่ ใช่
ต่อไปใส่อะไรคะ
น้ำเปล่าลงไปนะคะ
จ้า
ใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะ
จัดไปค่ะ เอ้าใส่น้ำตาลพี่สามก้อนแล้ว
ใช่ใช่เพิ่มนิดนิดนึงค่ะตาลมะพร้าวค่ะ
แล้วก็เคี่ยวไปนะครับให้แบบละลายเป็นเนื้อเดียวกันเลย
มารู้ไหมว่าเคี่ยวภาษาเหนือแปลว่าอะไรคะ
สารเหนือแปลว่าเคี่ยวนี่ป่ะฟันป่ะ
ถูกต้องเก่งงานรู้ได้ไงอ่ะใช่แต่ว่าเคี่ยวภาษาของป้าคืออะไรรู้ไหมคะ
ใช่ป่ะ เอ้าจริงเหรอ คือการเคี่ยวแบบนี้ใช่ไหม งกโอเคได้
ในระหว่างที่เรารอให้น้ำตาลละลายมาจะสอนภาษาเหนือน้ำปลา
เขา น้ำปลาแปลว่า
ก็เรียกว่าน้ำป๋า
น้ำปลา
เค็มก็แบบเค็มอยากรู้คำไหนอีกอะคะ
น้ำปลาก็คือ
ในการตอนนี้ที่เราทำเนี่ยมันจะสอนเนี่ย
เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วเราจะไปทำความสะอาดปูกันนะทุกคน
ถ้าเราเย่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปล้างปูกันนะเจ้า
เย้ น่ารักมาก มาถึงขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่คุ้นเคยเราชอบทำปูดองทำไมชอบทำกันตอนกลางคืนทุกคนดูเวลาตอนนี้ฮะสองทุ่มครึ่งแล้วทำไมเราต้องทำกลางคืนอะมะ
เพราะว่าเรามีอะไรทำเยอะมากกลางวันทุกคน
กลางวันใช่ไหม ขั้นตอนก็ง่ายๆทุกคน ซื้อร้านยี่สิบก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
เอามาขัดให้สะอาดแล้วทุกคนขัดทุกซอกทุกมุมแล้วก็ตัดอะไรคะ
แล้วปิ้งค่ะ
สปริง แล้วก็เอามาล้างโซดา ทิ้งไว้กี่นาทีคะอันนี้
ประมาณห้านาทีนะคะ
แล้วก็มาแกะเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ระหว่างที่เรารอปูแช่โซดาเรามาทำกุ้งก่อน ดองแบบนี้ใช่ไหมไม่แบะใช่ไหมคะ
อ่าไม่ค่ะ
แล้วก็
แต่งกุ้งค่ะ
เป็นแบบนี้เลยแค่นี้เลยเดี๋ยวจะดองกุ้งแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูว่าไข่มันเยอะแค่ไหนวันนี้ แกะผิดนี่คือไข่หลุดนะ เฮ้ย ทุกคนวันนี้ไข่เยอะนะโอเคนะถึงจะเป็นตัวเล็กเนาะก็เดี๋ยวช่วงนี้นะทุกคนให้แม่บุ๊กทำไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเฮียจะพาบีบีไปนอนก่อนมันดึกแล้ว ตอนนี้น้องบีบีก็หลับเรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวมาดูว่าแม่บุ๊กทำอะไรอยู่เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ทุกคนเรียบร้อยนี่โอ้โหปูนี่แบบ
ใส่กระเทียมลงไปเลยนะ
ไข่เยอะมากเลยมาทุกคนจะสังเกตว่าเขาทำได้สะอาดมาก สะอาดจนไม่มีอะไรเหลืออยู่เลยนอกจากไข่สีส้มนะฮะอันนี้ต้องขอชมเมียนิดหนึ่ง สุดยอดมากเลยเหรอมะเก่งมากเลยค่ะเหนื่อยไหมอ่ะเป็นไงบ้าง
สนุกค่ะ
หลังจากนั้นแล้วก็น้ำปลาที่เราตั้งรอให้มันเย็นนะครับใส่เข้าไปเลยครับเย็นแล้วแหละตอนนี้ <laughs> ต้องเย็นแล้วแหละสี่ทุ่มแล้วอะใส่ลงไปเลยค่ะนี่ต้องบอกเลยทุกคนว่าเดี๋ยวแม่บุ๊กพวกนี้จะเอาทะเลพวกนี้มาขอปูปลาตัวหนึ่งใช่ไหม
จะบอกว่ากุ้งก็เคยลองแล้ว แซลมอนก็เคยลองแล้ว ปลาหมึกก็เคยลองแล้ว พรุ่งนี้เราจะทำปูค่ะ
แต่ปู ปูไข่ดองเอาไปเวฟ
ใช่
อ่ะนี่ทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่บุ๊กเขาจะเอาเนี่ยไปเวฟนะทุกคนดูว่าจะกินได้หรือเปล่า ตอนนี้ก็ได้เวลาสมควรแก่การนอนแล้วทุกคนสี่ทุ่มกว่าแล้วนะครับแม่บุ๊กก็ดองเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ปิดฝาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันทุกคนพรุ่งนี้เราจะมาทำส้มตำตำซั่วหน่อไม้โอเคเดี๋ยวคืนนี้ขอไปนอนก่อน
ใช่ค่ะ Good night.
ตื่นมาแล้วทุกคนวันนี้ก็มารอว่าปูไข่ดองเนี่ยมันจะรูปร่างหน้าตาและรสชาติเป็นยังไงฮะแต่คนที่ตื่นเช้ากว่าเราคือใครไหมแม่บุ๊กทุกคนเดี๋ยวมาดูเขาทำอะไรกันอยู่
ว้าว
ว้าว นี่ว้าวตบมือด้วย ฮัลโหล ว้าว
Hello, say hello.
ฮัลโหล
Hello.
ฮัลโหล
Oh, monkey.
Hello.
Hello, monkey.
ว้าวนี่วีจดเป็นด้วยนะ
อุ้ย
What do you see? I see, I see a dog.
ว้าว
What do you see?
อืม
Yay!
เย้ baby ได้ one star เย้
เย
We got one star.
้
What do you see? Oh, dog! Oh, dog!
Dog. Yeah. Dog.
เออเห็นดอก
Dog. หมาทำหน้าไง หมาเห่ายังไง
ออกออกออก
<laughs>
Hello, dog.
Hello, dog.
น้องบีบีเข้าเรียนแล้วทุกคนเรียนกับอาจารย์ด้วย ว้าวบีบีเรียนรู้เรื่องไหมคะ
Wow, butterfly.
ตั้งไทย
Butterfly
Butterfly บินยังไงคะ
นี่อาจารย์ อาจารย์สอนอยู่
Say say say.
คือตอนนี้ทุกคนมีเพื่อนๆหลายคนถามว่าน้องบีบีเนี่ยจะเข้าเรียนเมื่อไหร่นะฮะต้องบอกเลยว่าความจริงตอนนี้น้องบีบีต้องเข้าเนสเซอรี่แล้วทุกคนแต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดทุกคนแล้วก็อะไรหลายๆอย่างนะทำให้ไม่สามารถแบบว่าไม่สะดวกในการไปเรียนที่โรงเรียนได้นะทุกคนเราเลยต้องเตรียมตัวให้น้องบีบีตั้งแต่เนิ่นๆด้วยการเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านแบบนี้ทุกคนต้องบอกทุกคนเลยว่าที่น้องบีบีกำลังนั่งเรียนอยู่เนี้ยเป็นการเรียนตัวต่อตัวกับครูสอนภาษาอังกฤษชาวต่างชาติอย่างมืออาชีพเลยนะครับแล้วก็สามารถโต้ตอบกันได้แบบออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน PalFish Class เหมาะสำหรับเด็กที่มีอายุ สามถึงสิบสอง ปีเหมาะกับพ่อแม่ที่ต้องการให้ลูกของเราเนี่ยเรียนรู้ภาษาอังกฤษคือคุณครูทุกคนเนี่ยได้รับรองคุณสมบัติสอน จี อี เอฟ แอล หรือ ที โซ ได้คัดเลือกมาอย่างดีและทุกคนได้รับการฝึกอบรมอย่างมืออาชีพเลยครับเป็นหลักสูตรการเรียนจากเพียร์สันของประเทศอังกฤษครับทุกคน บี บี ชอบเรียนแบบนี้มากสนุกของเขาแหละต้องบอกเลยว่า PalFish Class เป็นแอปการเรียนสอนภาษาอังกฤษออนไลน์ซึ่งง่ายและสะดวกสบายแล้วก็เรียนรู้อยู่ที่บ้านได้โดยผ่านแอปพลิเคชันเพียงแอปเดียว
อ๋อ Fish.
แนะนำเลยจริงๆทุกคนใครที่มีลูกมีหลานนะครับอยู่ที่บ้านนะครับและอยากให้เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์แบบมีคุณภาพแล้วก็สะดวกสบายอยู่ที่บ้านเรียนง่ายๆแบบน้องบีบีแบบนี้นะฮะให้คลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้เลยทุกคนแล้วก็ทิ้งหมายเลขโทรศัพท์ไว้ในลิงก์นะครับหรือทิ้งหมายเลขติดต่อไว้นะฮะเพื่อสมัครคลาสเรียน
แป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะอันนี้อันไหนอันนี้
หนึ่ง วี หนึ่ง ฟรีนะทุกคนนี่คืออาจารย์สอนภาษาอังกฤษของเขานะนี่
Ready, go!
และนี่ก็น้องบีบีทุกคนคือสนุกนะเรียนแบบนี้เนอะมามาเนาะ
หมายังชอบเลย
บีบี fish อยู่ไหน fish อุ้ย เย้
Perfect.
ว้าวได้ดาวแล้วโอเคทุกคนช่วงนี้ก็ให้น้องบีบีเขาเรียนไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราไปดูว่าสิ่งที่เราดองไว้เมื่อคืนเนี้ยทะเลดองปูไข่ดองเราเป็นยังไงบ้างฮะเดี๋ยวไปดูครับ นี่ทุกคนแช่ทิ้งไว้หนึ่งคืนออกมาก็เป็นแบบโหสีสวยมากใครอยากให้แม่บุ๊กทำขายคอมเมนต์เลยทุกคนเฮียจะพยายามให้แม่บุ๊กทำขายได้เลย
สงสารด้วยค่ะ
อยากให้ทุกคนได้กินแบบเนี้ยเนี่ยมันน่ากินมากเลยอะเดี๋ยวเราขอไปจัดจานเลยแล้วกันส้มตำเดี๋ยวให้แม่บุ๊กเขาตำตามสไตล์ของเขาเลยนะฮะวันนี้ไม่ได้ถ่ายส้มตำให้ดูนะทุกคนเดี๋ยวไปดูฮะว่าวันนี้จะจัดจานสวยขนาดไหนและรสชาติเป็นยังไงครับไป เมนูนี้ชื่อเมนูว่าตำซั่วหน่อไม้ปูไข่ทะเลดองเจ๊ปุ๊บมือครับผม ระหว่างที่กำลังตั้งกล้องทุกคนแม่บุ๊กคือจะกินอย่างเดียวเลยฮะนี่เดี๋ยวดูของแม่บุ๊กนี่ซูมมานี่ฮะ เขาเอาทุกอย่างที่เราดองในวันนี้กระทั่งปูดองด้วยมันจะมีใครทำในโลกนี้ไหมเอาปูไข่ดองไปเวฟเราเวฟออกมาก็น่ากินเลยทุกคนดูดิฟ้าอยากกินอ่ะนี่เวฟออกมาแล้วเป็นแบบนี้ทุกคนลองไปทำดูไม่ไหวแล้วทุกคนขอกินก่อนเลยกระดองแรกนี่นี่ทุกคนเอากระเทียมใส่ลงไปเลยครับกระเทียมที่เราดองเป็นยังไง
อืม อยากชิมแล้วอ่ะ อืม
เป็นยังไงไปกินปูดองอ่า ชัดๆเลยทุกคน
อร่อยจัง
นี่ทุกคน โอ้โห มาขอซีฟู้ดหน่อยค่ะ ว้าว
อืม
ตายแล้วเป็นปูดองที่สะอาดที่สุดในโลกบอกเลยว่าไม่มีใครทำอร่อยเกินไปกว่าเมียเราแล้วต้องชมเมียเขาไว้นะฮะเขาจะได้ทำให้เรากินนะทุกคน ทุกคน กุ้งดองน้ำปลา
เป็นไงคะ
ทำขายเหอะไหว้แล้วมะ
อืมทำไมจะไม่มีเวลาให้ลูกกับป๊าป๊าเลยนะคะ
ให้ไม่ต้องขายละอยู่กับป้าเดียวเดี๋ยวไม่มีเวลาให้นี่ทุกคนตำหน่อไม้นี่ฮะ ใส่พริกกี่เม็ดบอกป้ามาดี
เผ็ดเหรอคะ
ๆเผ็ดมาก
อืม
มาป้าตักให้เพราะขนมจีนอยู่ข้างล่างค่ะ ว้า
ขอบคุณค่ะ
ว นี่ของมาม่าเอาอีกไหม
พอแล้วค่ะ
มันตักยากนะ
ได้เดี๋ยวมามาตัก
ตำซั่วมันอร่อยตรงไหนวะตรงซูดนี่แหละตอนแบบซูดเข้าไปเนี่ยทุกคนนี่
อืม
อืม อืมทุกคน
อืม
เฮ้ยมาอร่อยมากเลยอ่ะ นี่แซลมอนก็โคตรแบบว่าโคตรอร่อยอ่ะ เมื่อกี้ตอนจัดจานแอบชิมไปแล้วชิ้นหนึ่งนี่ นี่ฮะทุกคนใช้เวลานานมากกว่าจะได้กินเมนูแบบดองๆอะไรแบบเนี้ย แซลมอนเหรอเนี่ย นี่แต่อยากให้เพื่อนๆได้กินจริงอ่ะเอามา
ทุกวันนี้ยังต้องใช้เฮียล้างห้องน้ำอะค่ะ
<laughs> มาล้างตอนไหนปะล้างก่อนนอน คือเราจะมีเวลาว่างหลังจากนั้นจริงๆนะ
ใช่
ผู้คนอาบน้ำเสร็จแล้วปุ๊บเฮียต้องเข้าไปล้างห้องน้ำ
แล้วก็ต้องอาบน้ำอีกรอบหนึ่ง
อืม
อืมเราเพิ่งเคยกินปูไข่ดองครั้งแรก
เป็นยังไงนี่ครั้งแรกเลยเหรอแต่เขาเอาไปเวฟโอ้โหมากินพร้อมปลาได้ไหม
อร่อย
นี่ทุกคนดูดิโอ้ยแค่นี้ก็หลุดออกหมดเลยอะมามะทุกคนนี่
ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคเท่านั้นป้าตกใจเดี๋ยวนี้ป้าก็ขวัญอ่อนอ่ะเราเป็นคนขวัญอ่อนอ่ะทุกคน นี่อ่ะ ปลาชนปลาชนปัง
ไม่ไปแล้วนะคะ
เฮ้ย ขึ้นมาใส่ไม่เป็นไรนี่ กุ้งแล้วจะให้อร่อยทุกคนต้องกินอย่างนี้ สองตัวเลย
ป๊าป๊า
ช่วยเพื่อนๆดูหน่อยว่าปูไข่ดองเอาไปเวฟเป็นยังไงนี่
อารมณ์แบบปูไข่นึ่งนมสดไหมคะแต่กลิ่นมันอร่อยกว่าเนาะ
มาต้องลองกินดู ใช่
อืม
เป็นไง
อร่อย
มาไม่ลองกินแบบนี้ดูหรอลองกัดเข้าไปดูไหม
อืม
สวรรค์เลยนะเห็นสวรรค์อยู่ข้างหน้าเลยนะ
อืมอร่อย
โอ้โห
มันเข้าเนื้อเนาะ
อือหือ เอาตรงป่ะมันไม่มีกลิ่นคาวปูเลยมาเหมือนป้ากินอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งอะเหมือนไม่ได้กินปูอะ
ไม่อยากกินคาวๆเหรอคะ
เออมันต้องมีกลิ่นคาวบ้างนะจริงๆมาม่าวันหลังมาจะขัดออกในขี้โคงขี้โคลนเนี่ยใส่เข้ามาให้หน่อย
จริงเหรอ ให้มันมีปรสิต
ไม่มีปรสิตบ้าง
ครั้งหนึ่งป๊าเคยทำ
เราเคยเล่าหลายคนฟังแล้วว่าตอนที่ย้ายมาอยู่ที่นี่แรกจะทำปูดองขายทำไก่โบสองคนชื่อว่า
คูหูปูดอง
ครับผมแต่สิ่งที่
เที่ยงคืนตีหนึ่งทุกคนบุกเลี้ยงบีบีอยู่โป๊กปากโป๊กปากกันอยู่หลังบ้านสองคน
นั่งทุบปูแล้วไม่สำเร็จเพราะอะไรวะทุกคนเราทำไม่สะอาดพอดองเสร็จปุ๊บเปิดออกมาปุ๊บปรสิตลอยแบบ
ถ้าไงตอนนั้นถึงให้หมามาทำอ่ะ
ตอนย้ายมาหมาม่ายังทำกับข้าวไม่เป็นเลยเนี่ยแม่บุ๊กเพิ่งมาทำทุกอย่างเป็นตอนที่เฮียเริ่มให้มาทำคลิปแรกคือคลิปไหนรู้ป่ะทุกคนย่างเนยกุ้งชีสยืด
อ๋อเหรอ
เป็นคลิปแรกๆเลยที่แม่บุ๊กเข้ามาในกล้องแบบเต็มๆอ่ะเพราะก่อนหน้านั้นเขาจะแบบเจอกล้องปุ๊บอย่านะ อย่ามาโดนฉันนะฉันไม่ชอบกล้องนะเดินผ่านปุ๊บต้องแบบอย่านะมีโกรธอย่างเงี้ยด้วยนะว่าเฮียไปถ่ายเขาอะก่อนหน้านั้นทำไมคะ
ไม่ชอบ
อืมแล้วตอนเนี้ย
ช่วยทุกคน
เอานี่ นี่
บ้าอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยค่ะดูจานออกมาก่อน
ล่า ไหน เฮ้ย หมดเรียบร้อย ทุกคนกุ้งด้วย นี่ มาม่าขาเทไข่ลงไปให้บ้านหน่อยได้ไหมทุกคนคำนี้จะเป็นคำที่อร่อยที่สุดในปัตตภีนี่นี้ไข่คองเอาละอ่ะเทมาเลยค่ะ ทุกคนดู ปูที่สะอาดที่สุดในโลกจริงๆกินเข้าไปแค่ไม่รู้เป็นปูอะแซลมอนกุ้งไข่ปู ราดฟู้ดแล้วก็ ปิดไปแล้วก็วางไว้ก่อนแล้วค่อยกินครับ ฮ่าจริงๆเลยไปแล้วนะ
ป้าเหลืออีกตัวอีกชิ้นหนึ่ง
ไหนเอ้าไม่มีเหรอเราไม่เห็นมันบัง อ่ะ อีกชิ้นหนึ่งมา
อืมไข่ตุ้ม
อืม อืม โอเคทุกคนวันนี้ก็ก่อนจะลากันไปนะฝากอีกรอบนะสำหรับใครที่มีลูกหลานนะฮะอยากให้เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์อยู่ที่บ้านเรียนง่ายๆแบบน้องบีบีแบบนี้ทุกคนผ่านแอปพลิเคชันเพียงแค่แอปเดียว
กับครูชาวต่างชาติแบบมืออาชีพค่ะ
อ่าทุกคนสามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะทุกคน Paul Fit Class นะฮะจำชื่อนี้ให้ดีฮะ Paul Fit Class แล้วก็ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ที่ Paul Fit Class นะทุกคนสมัครเรียนฟรีฟรีเลยนะฮะยังไงก็ลองคลิกลิงก์ข้างล่างนี้ดูนะลองไปเรียนกันดูทุกคนคือน้องบีบีอยู่บ้านแล้วเรียนแบบเนี้ยก็แบบผ่อนคลายเขาอะเหมือนได้เล่นเกมไปด้วยเพราะว่าครูอะเขามีเกมให้เล่นด้วยนะ
ใช่ แล้วที่บีบีชอบคือคุณครูเขาจะให้ฝึกออกเสียงซึ่งบีบีจะชอบมากเขาจะมีแบบอย่างสมมติ
อืม
dog ใช่ไหมคะก็จะแบบ dog butterfly ก็จะ อย่างเงี้ยแล้วจะทำให้เด็กเหมือนแบบเขาเรียกว่ายังไงอ่ะใช
อ๋อต้องตบเขาจะตบมือ จดจำจดจำว่าพ่ยางค์ถ้าออกภาษาพยางค์ก็ต้องตึงตึง
ใช่ dog fish อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอะไรอย่างนี้ทุกคนคือก็สนุกอ่ะเพราะเขาไม่ได้สอนแบบน่าเบื่อทุกคนเขาสอนไปแล้วมีเกมให้เล่น
อ่าใช่ แล้วก็มีรางวัลแจกมีแบบมี star ให้อะไรอย่างเงี้ยใช
อ่า มีดาวให้อะไรอย่างเงี้ยทุกคน่นะลองคลิกลิงก์เนี่ยนะฮะใต้คลิปนี้เลยนะฮะ Paul Fit Class ทุกคนสมัครเรียนฟรีๆก่อนเลยลองไปเรียนกันดูก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีก็อิ่มแล้วฮะลองไปทำตามมาดูเมนูนี้ปูไข่ดองแซลมอนดองกุ้งดองก็ลองทำสูตรดองน้ำปลาแบบแม่บุ๊กนะฮะสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย